มะเหมียว แมวขี้เกียจที่อาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆท่ามกลางป่าเขียวขจี มันใช้เวลาทั้งวันนอนและไม่สนใจสิ่งใดเลย เพื่อนของมันนกกระจิบและเจ้าตูบชอบมาเยี่ยมเยียนและชวนมะเหมียวออกไปทำกิจกรรม แต่ทุกครั้งมะเหมียวก็ปฏิเสธและหาข้ออ้างเพื่อไม่ต้องลุกจากที่นอน วันหนึ่ง ในหมู่บ้านมีข่าวลือเกี่ยวกับหายนะครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง พายุฝนหนักและน้ำท่วม เพื่อนบ้านทุกคนต่างช่วยกันเตรียมการขนย้ายและป้องกันบ้านของตนเอง นกกระจิบและเจ้าตูบพยายามชวนมะเหมียวให้ลุกขึ้นมาเตรียมการด้วย แต่เจ้าแมวขี้เกียจก็ยังคงนอนนิ่งเหมือนเดิมและบอกว่า ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย เดี๋ยวพายุคงผ่านไปเอง เมื่อพายุเริ่มโหมกระหน่ำจริงๆ น้ำเริ่มท่วมสูงและบ้านของมะเหมียวถูกคุกคาม มะเหมียวตื่นตระหนกและไม่รู้จะทำอย่างไร นกกระจิบบินมาหามะเหมียวอย่างรวดเร็ว เพื่อบอกข่าวว่าน้ำกำลังจะท่วมถึงตัวมะเหมียวแล้ว พร้อมกับเจ้าตูบที่รีบเข้ามาช่วยพามะเหมียวออกจากบ้าน ไปยังที่ปลอดภัย มะเหมียวเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความขี้เกียจของตนทำให้ตนเองตกอยู่ในอันตราย หลังจากพายุสงบลง มะเหมียวรู้สึกขอบคุณเพื่อนๆ และสัญญาว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากนั้นมะเหมียวเริ่มลุกขึ้นมาช่วยซ่อมแซมบ้านเรือน และเรียนรู้ว่าการทำงานและขยันขันแข็งมีความหมายมากแค่ไหน มะเหมียวกลายเป็นแมวที่กระตือรือร้นมากขึ้น แม้ว่าจะยังคงรักการนอนบ้างเป็นครั้งคราว แต่ก็ไม่ละเลยหน้าที่และเพื่อนๆอีกต่อไป มันได้เรียนรู้ว่าการทำงานและความขยันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตสมบูรณ์ และมีความสุขมากขึ้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความขี้เกียจอาจทำให้เราเจอปัญหา และเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก การขยันและช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เพียงแต่ช่วยให้ชีวิตของเราเองดีขึ้น แต่ยังสร้างความสุขและมิตรภาพที่ยั่งยืน